จากปัญหาของการจำหน่ายจิ้งหรีดสดมีราคาถูกนะคะ บวกกับปัญหาจิ้งหรีดล้นตลาดนำมาซึ่งการวิจัยพัฒนาจนเป็นนวัตกรรมอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นอาหารโปรตีนทางเลือกสูงนะคะ เพื่อทำให้อาหารไทยของเรานั้นมีความโดดเด่นทั้งทางด้านของรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการ ตอบโจทย์ตลาดและผู้บริโภคของกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงอวจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
เริ่มมาจากประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ประกอบการที่ผลิตและจำหน่ายจิ้งหรีดจากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ซึ่งเป็นรายใหญ่มาก เขาเข้ามาขอร้องให้เราช่วยพัฒนาหรือวิจัยไส้กรอกจากแมลง โดยให้มีส่วนผสมของแมลงอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็พัฒนาให้เขาสองแบบ ในส่วนของ พาสต้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมานานนะครับ เขาพยายามศึกษาแล้วก็ ขอให้หน่วยงานต่างๆช่วย ซึ่งมันก็ไม่สำเร็จ สาม ปี จนมาเจอเรา เราก็พยายามพัฒนา แล้วก็สุดท้ายก็สำเร็จนะครับ สำหรับตัวพาสต้าจิ้งหรีดเนี่ยผู้ประกอบการจังหวัดขอนแก่น เขามีโจทย์มาว่าให้มีส่วนผสมของจิ้งหรีดไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องสามารถให้มันมีความเหนียว ใกล้เคียงกับพาสต้า ความแตกต่างหลักๆเลยก็คือปริมาณโปรตีนในเส้นพาสต้ามันจะสูงกว่าเส้นพาสต้าทั่วไป พาสต้าจิ้งหรีด พาสต้าแมลงเนี่ยโปรตีนจะเยอะมาก สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้งบประมาณจากโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis ซึ่งเจ้าภาพคือ สวทช กระทรวงอุดมศึกษาเราเนี่ยนะครับ ซึ่งโครงการนี้หลักการของมันคือจะต้องพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความสามารถในการวิจัยพัฒนาสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเองได้ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของโครงการนี้ จากนั้นเนี่ยมันต้องเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างเราซึ่งจะกลายเป็นพี่เลี้ยงของผู้ประกอบการในอนาคต ก็มีการประสานกัน ก็ขอวัตถุดิบเข้ามาทดลองวิจัย นะครับ ก็ใช้เวลารวมๆแล้วประมาณ หก เดือนนะครับ ที่ผมจะทำวิจัยให้มันสำเร็จได้ สูตรที่หนึ่งที่เราทำนะ ที่ทำสำเร็จแล้ว มันเป็นส่วนส่วนประกอบหลักมันจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีแมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แมลงที่เป็นจิ้งหรีดผง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนประกอบสำหรับการยึดเกาะด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ พอได้ส่วนผสมเสร็จเราก็ นำมาเข้าเครื่อง Extruder ซึ่งเป็นเครื่องผลิตระดับอุตสาหกรรม ผลิตได้ปริมาณเยอะๆต่อวันนะ เหมาะสำหรับการผลิตเพื่อขายปริมาณเยอะๆ ต่อมาเราก็มองเห็นว่าข้าวทับทิมชุมแพ เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในจังหวัดขอนแก่น แล้วคนที่นั่นปลูกกันเยอะมาก เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ได้นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเอาจิ้งหรีด ผสมกับข้าวทับทิมชุมแพแล้ว มันน่าจะเป็นส่วนส่วนผสมที่ทำให้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนั้นได้เลย ก็เลยทดลองทำดูนะครับ ข้าวทับทิมชุมแพผสมกับจิ้งหรีดผง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยส่วนผสมสำหรับการยึดเกาะอีกตัวหนึ่ง จุดดีอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องใช้กระบวนการต้มนานนะครับ ในการที่เราจะคืนรูปตัวพาสต้านะครับ ใช้เวลาประมาณประมาณ สาม นาทีพอนะครับ ไม่เหมือนกับพาสต้าทั่วไปซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับ ในการทำระดับอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าใช้มือทำอ่ะมันไม่เสร็จหรอก วันวันหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยประยุกต์ใช้เครื่องนี้ ปรับ อุณหภูมิปรับ condition มันให้เหมาะสม เพื่อให้มันดันออกมาเป็นเส้นแล้วไม่พอง เป็นเส้นแบบเรียบๆเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแต่เร็ว ก็นี่พัฒนาอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนก็ใช้ได้นะครับ พัฒนาตัวส่วนของส่วนผสมกับ condition ของเครื่อง อุณหภูมิของสกรู ความเร็วของการหมุนของสกรู อัตราการป้อนตัวอย่างลงเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด มันถึงจะออกมาเป็นเส้นได้โดยที่แบบไม่ขาดไม่ติด ถ้าอุณหภูมิต่ำเกินไปเส้นก็จะขาด สูงเกินไปก็มันก็จะไหม้นะครับ
การแปรรูปของจิ้งหรีดเนี่ยมันสำคัญมากค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาของการขายสดของจิ้งหรีดเนี่ยมันราคาต่ำแล้วก็ตลาดของการขายสินค้าสดอะค่อนข้างเยอะและล้นตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้ที่ยั่งยืนและมั่นคงได้ก็คือการแปรรูปค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มของเราและในนามของสยามเทคฟาร์มเนี่ยเราเล็งเห็นเรื่องการมีรายได้ที่มั่นคง ขอขอบคุณทีมงานแล้วก็กรมนะคะวิทยาศาสตร์บริการที่เข้ามาดูแลและสนับสนุนในการช่วยเหลือการทำเส้นพาสต้าได้ได้สำเร็จลุล่วงเพื่อที่จะขายในตลาดได้ขอขอบคุณมากค่ะ
กระทรวงอวของเราเป็นกระทรวงที่เข้าถึง ชาวบ้านฐานรากเยอะมาก ชาวบ้านรู้จักกันหมดนะฮะทั้งประเทศ จากที่ผมได้ลงไประยะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมลงไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย เขาจะพูดถึงกระทรวงเราไม่ว่าหน่วยงานไหน จะพูดถึงตลอด กระทรวงเล็กๆ แต่ว่ามีบุคลากรเข้าไปให้ความรู้ไปช่วยเหลือ ด้านวิชาการด้านเครื่องมือมากมายเงินทุนด้วย ซึ่งซึ่งกระทรวงเราเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เยอะมากนะครับ มันควรจะเป็นกระทรวงเกรด เอ ด้วยซ้ำนะครับ ก็ก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป อยากให้เพิ่มบุคลากรของกระทรวงในทุกจังหวัดให้มากขึ้น เป็นวิทยาศาสตร์ประจำจังหวัด วิทยาศาสตร์ประจำภาคก็ได้ที่มันมากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การรับส่งตัวอย่าง เป็นแลบจริงๆนะฮะ แลบวิจัย แลบทดสอบที่เป็นแลบจริงๆ เท่าเทียบเท่ากับแลบที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ประชาชนจะได้ประโยชน์เยอะมาก เราจะพัฒนาได้เยอะนะฮะ จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเต็มประเทศเลยนะครับ
นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการดำเนินงานที่นำวิทยาศาสตร์นะคะ เข้ามาบริหารจัดการทำให้เกษตรกรและผู้ประกอบการนะคะ มีรายได้ที่มั่นคง ยั่งยืนนะคะ และที่สำคัญเป็นการกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนนะคะทำให้ธุรกิจอาหารของประเทศไทยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ